เอาทรัพย์เขาไหนเบิกทรัพย์ข้าพเจ้าขอใช้ฤทธิ์เดชเบิกทรัพย์ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญกับ พระสงฆ์ พระอริยเจ้าพระอรหันต์พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ แล้วทีนี้เราอธิษฐานเลย เราก็กล่าวว่าอากีรังวัตยังกันผมนั้นเราไม่ต้องกล่าวก็ได้แค่อธิษฐานจงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าวันนี้ข้าเตือนแค่นั้นเราอธิษฐานทุกวันทุกวัน วาจาเราจะศักดิ์สิทธิ์หูจะหูแก้วตาทิพย์มีอภิญญาญาณ รู้เหมาะรู้แจ้งแทงตลอดแค่พระท่านบอกว่าแค่นิดเดียวปุ๊บเราตีปัญหาแตกเลย แล้วทีนี้เวลาเรานั่งจะไม่นั่งเหมือนทุกวันนะเพราะว่าที่มันปวดเพราะหนึ่งกายเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร เราอะไรเข้าไปเลี้ยงปลาหนึ่งตัวเท่าประสาทแค่ไปเลี้ยงเป็นเลือดเป็นเนื้อเราใช่ไหม เขาก็อาจจะพยาบาทเราเอาหมูเข้าไปกี่ตัวเอาไก่เข้าไปกี่ตัว ทีนี้เวลาเรานั่งเราไม่มีบุญให้เขามันก็ทรมานสังขารเราฉะนั้นคนเราจึงอายุไม่เท่ากันนะคุณแม่ชีต้องจำไว้เลยเพราะอะไร บุพกรรมไม่เท่าไหร่ปัจจุบันกรรม ถ้าเราทำอีกเยอะๆมันจะบั่นทอนตัดอายุของเรา เหมือนกับเรามีเงินล้านหนึ่ง เราใช้ไปวันนี้100,000 10 วันหมดไหม ถ้ามีล้านหนึ่งใช้100,000แล้วก็หามาอีกวันพรุ่งนี้2 ล้าน200,000มันจะเหลืออยู่มันจะเหลือจะไม่ค่อยหมดแต่ถ้ามีจะเอาออกอย่างเดียวก็หมดเหมือนกับชีวิตเราคือเราทำสร้างแต่บาปแต่กรรมมันก็ตัดชีวิตของเราสั้นลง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  สิ่งที่รักษาให้ได้ที่สุดก็คือสมาทานศีลแล้วก็นั่งภาวนา กำหนดเอาตายอย่างเดียวเลยมันจะชื่นใจขึ้นมาเลยโอ้ ถึงว่าแม่กับพ่อเรา คงจะดีใจนะ เรามีเงินก็ไม่สามารถส่งไปให้พ่อให้แม่ได้แต่เราถ้าเรามีศีลมีสมาธิตรงนี้เราอธิษฐานตรงนี้สามารถสร้างส่งข้ามภพข้ามชาติให้กับบิดามารดาได้ เป็นประมาณนั้นอันนี้หลวงปู่ใหญ่ท่านก็สอนมาทางนี้เลยนะท่านหลวงพ่อยังไม่ใช่โยท่านก็พยายามอยากจะให้ลูกศิษย์หาดึงอารมณ์ของจิตให้อยู่ที่เดียวกัน คืออรหังสัมมา คือพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาก็คือพระพุทธเจ้า อรหังก็คือพระอรหันต์ก่อนจะเป็นพุทธเจ้าต้องเป็นพระอรหันต์มาก่อน คือบรรลุกิเลสมาก่อนเป็นประมาณนั้นอันนี้ที่อาจารย์มานี่เพราะอะไรเพราะว่าต่อบุญต่ออายุ ต่อบารมีให้โยมแม่ชี เพราะว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาเยอะถ้าไม่มีบุญวาสนาถามเลยอาจารย์ไม่เสด็จเป็นง่ายๆใช่ไหมไม่ไปอ่ะ ตอนนี้มงอยู่ในเงินไม่เอาไม่รับเลยนะแม่ชีไม่รับเลยใกล้ๆยังไม่รับเลยนะ เขาให้เท่าไหร่ก็ไม่ไปอ่ะ ต้องดูว่าอดีตชาติเขานี่เป็นยังไง เคยเป็นญาติกันไหมบุญบารมีเขาถึงหรือยังถึงเวลาเขาหรือยังประมาณนั้นนะ เนี่ยอย่างแม่ชีใหญ่ไปไม่ได้ถ้าใจได้เขาคงจะดีใจเห็นแม่ชีแม่ดารณีไปได้โอเคแหละนะเห็นแล้วอาจารย์ตามส่งถึงที่เลยอาจารย์คำไหนคำนั้นนะแล้วทีนี้แม่ชีจุ๊บเราเน่ะเป็นแม่ของอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ก็โอ้โหคิดดูเอาสภาพนี้ขึ้นไปถึงอาจารย์ไหมที่จริงอาจารย์อยากช่วยแต่ต้องขึ้นให้ถึงถ้าถึงไม่ถึงนี่ไม่ถึงนิพพานจะไม่ได้กลับมาแล้วนะแม่ชีเข้าใจไหม ไปเจอกันที่โน่นเลยเราไม่ต้องห่วงเราจะมี ศาลาพันห้องอาจารย์ที่อาจารย์ที่ฐานตอนนี้ลอยอยู่ดาวดึงส์ รอสวรรค์คือบุญของเรามาไม่ถึงใช่ไหมอาจารย์ที่ฐานจิตมันจะดูดวิญญาณนั้นเกินไปปุ๊บจะมีศาลาใหญ่ความเป็นทิพย์เราจะนั่งอยู่ตรงนั้นแต่ที่ไม่นานจะมี อดีตชาติเรานี่ เราสั่งสมบุญมาเท่าไหร่ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันรักเรามันไม่เกษาไม่งอกนะเนี่ยใช่ไหมมันต้องอยู่เหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมอย่างฟันก็ไม่ร่วงอย่างเราก็ไม่เหี่ยวใช่ไหมหนังแรงก็ไม่หมดถ้ามันรักเรานะอันนี้บอกมันไม่ฟังเลยอ่ะแม่ชี มึงอย่าแก่นะมันยังแก่อยู่ กูเลี้ยงมึงอย่างดีอาบน้ำสบู่ก็แล้วใส่ก็ใส่มึงหนาวก็เสื้อผ้าก็ใส่ให้อย่างดีใช่ไหมแม่ชีแต่มันไม่ฟังเราเลยนะ ทำไมล่ะ เพราะอะไร ไม่ใช่ของเราเนาะ ใช่ไหม มันไม่ใช่ของเราถ้าเป็นของเราต้องฟัง จิตเอ้ยมึงอย่าโกรธเขานะมันฟังนะใช่ไหม มันฟังอยู่แต่ถ้ามันดื้อมันก็ไม่ฟังเหมือนกัน <laughs> มันก็วิ่งใส่เขาอาจารย์นะว่าขาดทุนนั่นนะอาจารย์ สิ่งที่หนังและเรื่อง เราต้องดูหนังของเราดูหนังเราคือเรื่องราวของเราเนี่ยเวลาเรานั่งเข้าสมาธิปุ๊บเราน้อมเราเลยตั้งแต่เกิดตั้งแต่ถึงปัจจุบันมันเป็นยังไงชีวิตเราผ่านมาน้อมเข้าไปจะออกจากนอกนั้นเลยเราต้องอยู่เรื่องเดียวเลยเราจะเข้าใจสติมันจะเกิดปัญญาทำบางทีน้ำตาไหลโอ้แม่เลี้ยงเรามากว่าจะใหญ่กว่าจะโตนะ เรามาถึงเราที่นี้เราก็ไม่สามารถช่วยแม่ได้จากพระพุทธเจ้านะว่า บุคคลใดแนะนำให้บิดามารดา รู้จักทำบุญรู้จักเข้าวัดรู้จักสมาทานศีลบุคคลนั้นถือว่าเป็นลูกกตัญญูกตเวที บุคคลใดเอาแต่เงินเอาแต่วัตถุสิ่งของให้แต่ไม่ให้แม่ทำบุญเข้าวัดบุคคลนั้นเป็นลูกกตัญญู ไม่ใช่ลูกกตัญญูนะ อากตัญญูเพราะอะไรก็เลี้ยงได้ในภพนี้ภพต่อไปก็เลี้ยงเขาไม่ได้ แต่ที่แม่ชีทำอยู่เนี่ยญาติดารณีทำเนี่ยแม่ชีใหญ่กับพ่อเนี่ยสรยา อันนี้มันส่งข้ามภพข้ามชาติไปถึงดวงจิตวิญญาณที่ล้มหายตายจากไปแล้วเป็นประมาณนั้นนะ ไม่ใช่ธรรมดาฉะนั้นเนาะทำไมอาจารย์ถึงบวชต้องเข้าใจนะ เพราะว่าจะหาเงินไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็แค่นี้ ไม่มีใครต้านความแก่ความเจ็บความตายได้ แต่ถ้าเรามาบวชอย่างนี้ภาวนาสมาทานศีลปุ๊บ ภาวนาทีนี้อธิษฐานจิตแป๊บเดียวบุญมันเกิดมหาศาลแม่เราจะอยู่ที่ไหน ขอกุศลบุญคุณพระเจ้าฤทธิ์ได้เดชได้บุญบารมีของข้าพเจ้าปู่บารมี ข้าพเจ้าขอใช้ฤทธิ์เดชบุญนี้จงกำจัดกำจายถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลายญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายครูบาอาจารย์ของเจ้าทั้งหลายและผู้ที่ร่วมทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีกับข้าพเจ้าทั้งหลายจากอดีตถึงปัจจุบันจงให้ได้รับเจตนาบุญของข้าพเจ้าถ้าได้รับแล้วท่านสุขทุกข์ไปพ้นจากทุกข์ท่านสุขขอจงยิ่งไปนู่นต้องอธิษฐานไปอย่างนี้มันจะครบวงจรเลยโยมไม่ทีทีนี้เราจะเบาเจ้ากรรมนายเวรมันได้รับมันก็ไป เหมือนกับเราติดหนี้เขามาเอานี่เหรอไม่มีเงินให้เขามันก็ลอยนั่นแหละแต่ถ้าเรามาละมาติดหนี้เขาใช่ไหมมาไหนล่ะแค่นี้เรามีเงินให้เขาจบกันนะ เขาก็ไม่ได้มาลบลากับนี่ใครไปไหนก็สง่าผ่าเผยไม่เครียดไม่น่ายิ้วคิ้วของหมด <laughs> ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นนะ ก็ กี่โมงแล้วนะ เอา ต้องเจอ เพราะว่าเทวดาเขาวางล็อกไว้นะเขาวางล็อกไอ้นี่ก็หลงทางนะเขาทำเขาวางโปรแกรมไว้ให้แล้ว
เขาไป
ไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์นะ โยมแม่เราคงจะโอเคอยู่นะ
จ้ะ
ก็ว่า แม่ชีใหญ่วันนี้ก็ดีใจ เจอพบดีคนหนึ่ง ใช่ไหมอันนี้เป็นลูกสาวนะ ลูกสาวนั้นเลี้ยงดีๆถึงยังไงก็ช่างเขาจะดูแลเราตลอด จะยังไงก็ช่าง เขาจะดูแลเหมือนลูกสาวเรานั่นแหละแต่มันติดที่เราไม่มีลูกแต่ลูกของเรามาแต่ปรากฏคนเกิดคนละที่เฉยๆ
จ้ะ
เขาจะดูแลด้วยความจริงใจไม่มีอะไรเลยอาจารย์นะแม่ดารณีฝากสรยาด้วยนะแม่ทวีศรีฝากสรยากับแม่ชีชุบด้วยนะ คือฝากไว้เลยมันเป็นที่มันทิ้งกันไม่ได้ก็ใช่ไหม คูณการช่วยเหลือการละการสละพวกนี้เป็นการให้ทาน ถ้าให้ทานกับญาติพี่น้องก็ได้บริวารได้ความเป็นพี่เป็นน้องได้น้ำใจได้ความเอื้อเฟื้อได้ความสามัคคีได้ความเป็นพี่เป็นน้องได้ความเป็นญาติ แต่ถ้าทำบุญกับสิงสาราสัตว์ก็ได้มาเป็นเพื่อนร่วมโลกให้จิตเรามีเมตตา ผูกสัมพันธ์ให้มีเมตตาไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายแต่ถ้าทำบุญกับผู้มีศีล เนี่ยพระสงฆ์แท้ เราสามารถที่จะสร้างบารมีให้ส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรพวกนี้ เป็นอริยทรัพย์ข้ามภพข้ามชาติไปถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทหาความเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหลายจากอดีตถึงปัจจุบันนี้ เป็นประมาณนั้นถ้าทำบุญพระอรหันต์มันต้องเลยขึ้นไปอีกเป็นประมาณนั้นนะ ได้อานิสงส์มากมายอานิสงส์เดียวกันกับทำบุญกับพระแท้ที่มีที่ทรงศีลแต่มันได้บุญ เรียกว่ามหาศาลมากค่าอนันต์มากค่าเลย เห็นผลทันตาทำเดียวนั้นได้เดียวนั้นไม่เกิน5 วัน 10 วันถ้าทำบุญกับพระเจ้าแค่กราบลงครั้งเดียว จิตเราเป็นทิพย์ทันทีเจ้ากรรมนายเวรบาปกรรมก่อนมันจะสละออกเหมือนกับองคุลิมานเห็นไหม ฆ่าคน999คนองค์สุดท้ายนิ้วที่พันไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอดีตชาตินี้ องค์ที่มันเป็นองคุลิมานเป็นพญาเต่าใหญ่เท่ากับเรือสำเภาบรรจุคนได้ 1,000 คน แต่คนที่99คน ที่องค์ที่มันฆ่าเนี่ยเป็นพ่อค้า นั่งเรือสำเภามาอยู่กลางทะเล คนที่พันคือแม่ ขององคุลิมานทีนี้เรือสำเภาเกิดแตก เรียกว่าพายุ ถล่มแตกทีนี้พระยาเต่าใหญ่คือองคุลิมานอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยด้วยบารมีของเขาจะสร้างภพต่อไปคือเป็นอริยเจ้า ก็เลยเห็นว่าถ้าเราไม่ช่วยบารมีเราก็สร้างขึ้นมายากไม่รู้กี่กับกี่กันฉะนั้นแล้ว เราขอเอาชีวิตเราเข้าแลกถ้าเราไม่ช่วยเขาให้ปล่อยเขาตายต่อหน้าต่อตาก็เป็นกรรมเราเมื่อกับเราขาดน้ำใจขาดความเมตตาก็เลยให้คนพันคนนี่พ่อค้าพันคนนั่งหลังมาพระยาเต่าใหญ่ก็มาถึงบรรทุกมาถึงฝั่งให้นั่งหลังมากว่าจะถึงฝั่ง3 วัน แค่ไม่ถึงครึ่งวันบักทองมันก็ฆ่าแม่มันได้ใช่ไหมมันไถนามันหิวข้าว อันนี้3 วันคิดดูแม่ดารณีใช่ไหม
ใช่
พอถึงฝั่งปุ๊บคนเราเห็นแก่ตัวเนาะพอโอ้กูรอดตายแล้วทำไงก็เห็นแก่ตัวขึ้นมา ทำไงแล้วจะรอดกูรอดตายแล้วก็ต้องพอรอดตายปุ๊บมองเห็นกูหิวเลยเอาที่ละ มองไม่เห็นว่ามันเป็นชายทะเลเนาะเป็นชายหาดพอดีขึ้นฝั่งเลยนะโอ้มันก็มีอย่างเดียวที่ประทังชีวิตได้เอาที่เนี่ยลืมบุญคุณเลยทีนี้ ปรึกษากันเอาเต่าใหญ่เป็นอาหารเลยฆ่าเต่ามีคนนึงว่าโอ้ยถ้าเขาไม่ให้เราบรรทุกหลังเรามาเขาไม่ส่งเรามาถึงฝั่งเราคงไม่มีโอกาสรอด เขาเป็นคน มีบุญคุณมากถ้าเราไปฆ่าเขากินเนื้อกินแต่เพื่อเอาชีวิตเรารอดเราก็เป็นคนเนรคุณ คนคนหนึ่งนี่ไม่กินก็คือเกิดมาชาติหลังเป็นแม่ของ องคุลิมานเห็นไหมนิ้วที่พัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะอีก999คนฆ่าเต่าเกิดชาติใดก็แล้วแต่ข้าพเจ้าขอชีวิตและเลือดเนื้อของข้าพเจ้าคืน พอเกิดชาติหลังมาเห็นไหมองคุลิมานไล่ฆ่าพวก999คนเพราะว่าทิฏฐิไง มันลืมข่าวเนี่ยถ้าอาจารย์ขององคุลิมานกับเพื่อนร่วมสำนักไม่สร้างเรื่องตัวนี้ขึ้นมาองคุลิมานก็คงจะไม่จบกรรมง่ายๆ พอถึงนิ้วที่พันเป็นแม่ใช่ไหมพระพุทธเจ้าเล็งพยานโอถึงเวลาลูกศิษย์ของตถาคตเจ้าจะเกิดบังเกิดขึ้นแล้ว ก็ลงไปขวางหน้าองคุลิมานไว้ท่านประกาศธรรมะแค่ครั้งเดียว
เป็นอรหันต์ได้นะคะ
ใช่ระดับบารมีพระเจ้าต้องเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้นะก็คือณปัจจุบันนี้เราอาศัยบารมีพ่อปู่ใหญ่อริยเจ้าพ่ออรหันต์พระพุทธเจ้าองค์ แค่ว่าเราอธิษฐานเพื่อเป็นแนวทางจิตแล้วทีนี้ เจ้ากรรมนายเวร ถ้าเจอพุทธเจ้าในปัจจุบันใช่ไหม ไม่ได้ห่วง ถ้าเจอคนที่ ได้รับพุทธานุญาตจากพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห่วงถ้าเจอพระอรหันต์เราก็ไม่ได้ห่วง แต่เรามองไม่เห็นใช่ไหมโยมแม่ชี ทีนี้อาจารย์ไม่ต้องตามหาถึงเวลาก็มาเองแล้วทีนี้ให้เราแค่รักษาความสบายใจของเราไว้ อย่างเราเมื่อมันหนักนะสิ่งนี้เรามีเงินเป็น 2,000 3,000 ล้านทำไงวะกูก็แก่ไปเรื่อยๆอะไรมันหลายๆอย่างมันไม่เบาลองขยับฮะ เห็นสัก500,000นี่เป็นไง พอให้ปุ๊บ ถวายไปสร้างตรงนี้ สบายใจ เดี๋ยวทีนี้จาก500,000มันกลายเป็นอริยทรัพย์มีวิมานแก้ววิมานทองถ้า1 โยชน์16 กิโลความสูงนะเดี๋ยวไม่กี่เป็นประมาณนั้นฐานกว้าง1 โยชน์ก็คือ16 กิโล16 กิโลวัดจากวัดปากน้ำไปถึงไหน เจดีย์ทองท่าน สร้างไว้ทำไม ท่านนันทะปู่นันทะท่านสร้างไว้เป็นอนุสรณ์เป็นคติธรรมที่เจดีย์ทองน่ะที่วัดปู่นันทะน่ะ สร้างว่าถ้าใครอยากได้วิมานแก้ววิมานทองเจดีย์ทองอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ เดี๋ยวต้องทำให้ถูกบุญด้วยถูกบุญถูกผู้ทรงศีล ถ้าไม่ถูกผู้ทรงศีลเราก็พยายามตะเกียกตะกายเอาเราจะถึงไหมเราแค่ว่าถ้ามีอุบายทำอย่างนี้จากผู้ทรงศีลเราไปได้เร็วเนี่ย เราต้องเปลี่ยนให้เปลี่ยนนะโยมแม่ชีอย่างแม่ชีนี่ได้ เยอะ